สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเข้าครัวนากันอีกแล้วมื้อนี้ก็ไดนะพี่น้องมื้อนี้ก็คิออยากห่อสมอยากอันอยากสมมู่ฮะพี่น้องแต่ถามว่ามันมีันมีใบตองบอกบอกับว่าได้มีใบตองห่อเนาะเพราะว่ายังมาอยู่เมืองที่ว่านค่อยอยู่เมืองที่ค่อยมาเที่ยวนี่นะมันค่อนข้างจะฮวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี่เฮ็ดอันทีว้าสูฝังเมื่อวานนี่ค่อยเฮ็ดผักอันผักกาดดองนะพี่น้อง แต่ถามว่ามีผักกาดดองแบบผักกาดบ้านเห่าบอกกับบ่ได้แม่นผักกาดเนาะอันพักกะล่ำานะพี่นอ้องขอโทษค่อยว่าอาจจะว่าผิดค่อยเอาพักกะล่ำเนาะมาให้มาดวงดองไว้มือหวานนี้มือนี้หันสมเปรี้ยวแล้วพี่นอ้องแต่ถามว่าอันมันเปรี้ยวจี๊ดบอกมันบ่ได้เปรี้ยวจี๊ดแต่ว่ามันกส้มละวัลเ้นสนเนาะพี่นอ้องค่อยก็เลยคืดว่าเออถ้าหากว่าเห็ดชมหมู่นี่มันน่าจะเปรี้ยวไหวแล้วก็อีกอย่างเนอะนอนคืนนี้กับนอนคืนเมื่อื่น วันที่สิบแปดก็ออกเดินทางและพี่น้องก็ได้เดินทางกลับบ้านแต่ถ้าหากว่าไปนี่ก็บ่ได้กลับบ้านโดยตรงเนาะปะกจิไปพักอยู่โรงแรมก่อนเพราะว่ามันเดินทางไกลสกิบก่าชั่วโมงก็จะไปนอนพักโรงแรมยวนประมาณว่านั่งรถไปห้าชั่วโมงเนาะแล้วก็จะไปพักอีกห้าชั่วโมงเพราะว่านั่งรถไกลหล่ลูกชายมันก็เจ็บกลนว่าจัดเนาะลูกชายค่อนข้างจะแบบว่างงแเงอะน่ะพี่น้องกระทำมาดานะผู้ใหญ่นั่งสิบก่าชั่วโมงอย่างเจ็บกลนแล้ว แล้วอันนี้ผู้น้อยเนาะความอดทนก็จะแบบว่าบาท่อผู้ใหญ่ว่าเฉนั้นจะาก็เลยจีไปนอนพักอยู่โรงแรมก่อนแต่ว่าอันนี้กาจีเฮ็ดและกาจาะมือบ้านนําไหนพี่น้องส้มหมู่ก่อนหรือว่าส้มหมู่เพราะว่าอย่างอันเพราะว่าเฮ็ดผักการดนะเฮ็ดเฮ็ดผักกาดอันเฮ็ดอันผักกระลำดองนะเฮ็ดซองมือมันก็ยังส้มแล้วว่าะฉะนั้นาเนาะค่อยก็เลยคิดไอเดียว่าเออลองเฮ็ดอันส้มหมู่ก้อนมึงนะแต่ถ้าว่ามีใบตองมอม่็ได้มีเด้อพี่น้อง แต่ว่าค่อยการกีเอาใส่ถุงว่าเช่นสโนอันค่อยอันใส่เครื่องปรุงนี่ค่อยก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่กระเทียมกระเทียมค่อยกระทบเอาเนาะมันบ่มีคกต่าค่อยก็ให้ลูกสาวทุบๆแล้วก็ใส่กระเทียมใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วว่าใส่แป้งหนัวเนาะแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวน้าเพราะว่ามื่อยานนีงข้าวเหนียวว่าเช่นสะหลังจากนั้นค่อยกับปั้นมันคนให้มันติดมืออล่รไปเนาะมันนวดมันนวดมานนวดจนอัน ให้เนื้อหมูฮนะมันเหนียวมันติดเข้ากันวาเช่นสันเนาะหลังจากนั้นล้ค่อยกริจาบปันเป็นก้อนแบบนี้ใบตองว่ามีแต่ว่ากบว่าเป็นอุปสรรคเด้อพาอย่างค่อยหลังจากค่อยปันแล้วค่อยกระจิใส่ถุงพอแมมพี่น้องหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้น,น่ากินน่าเกียนพี่น้องไวห้หอมห้วยห่วยหลังจากที่ปันเรียบร้อยแล้วค่อยกระจามาจัดเลี้ยงใส่ถุงแบบนี้กล่องกรบ่บมีเนาะอันพวกก็เลยบอกว่า,วาที่ไปซื้อกล่องกับห้ามันปิดแล้วบระจำเป็นต้องใส่กล่องกระด้ดอกใส่ถุงแบบนี้พี่น้อง ถามว่าคอยใส่ถุงแบบนี้คอยจัดเหรียญแบบนี้จัดงามเรียบร้อยแล้วไดอันเห็นลูกสายเห็นเนาะลูกสายเห็นคอยจัดใส่กะจิมาซอวยหลังจากนั้นที่ว่าคอยใส่เตีมพี่น้องเ้ยจัดเรียนงามเรียบร้อยลูกสายก็อันความว่ามือไหว้ของลูกสายเนาะเอาถุงมาสะบัดสะบัดแล้วมันก็ลงไปกองกันโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยผู้แม่เป็นผู้จัดเหรียญแต่ว่าผู้ลูกดิมายุ่งมาซอวยแล้วก็สะบัดสะบัดมันลงนะพี่น้องมันก็ไปกองกันใหม่เนาะแต่ว่ากา คือว่าะ่ะผลมาแล้วมือนะซ้อมยี่ซวยได้ไงอยากซ้วยพี่น้องเห็นแม่เห็ดก่อยากเห็ดถามว่ามือล้างบ่ล้างแล้วเนาะล้างถ้าถามว่ามือล้างว่าวล้างแล้วอะเซนถ้าหากว่าล้างกับบบ่ล้างบ,บ่เป็นอย่างแม่วิตามินว่าเซนพี่น้องอยากให้ฟังขนาดไหนแต่ว่าค่อยก็ต้องพากเสี่ยงเอาเนาะเพราะว่าฟันฟดขนาดเห็นบอความาอยากซ้วยเนาะพี่น้องค่อยใส่ถุงแบบนี้เอาเพราะว่าอย่างอันมันบ่มีกล่องแล้วก็อีกอย่างเนาะค่อยใส่ถุงแบบนี้นะ มันก็สามารถปิดทุ่งได้วาเซนชาแล้วค่อยกระจาพับรวมเข้ากันพี่น้องหลังจากนั้นแล้วค่อยกระจายเอาทุ่งอีกชั้นนึงเพราะว่าเอาขึ้นไปไว้ถึงห้องพี่น้องเลยมันมี4ห้องนะห้องอีกห้องนึงอันค่อยบอดดิไซฮอน้อนพี่น้องเลยค่อยเอาผักอันผักกาดดองหรือว่าอันผักกะหล่ำดองค่อยอน่ะไปเมี่ยนแป๊บเดียวส้มเล